เดี๋ยวจับซัดเลยครับผม น้องส้มจี๊ด110 เซนติเมตร โอ้ โหขึ้นไปแล้ว โอ้โหขึ้นไปแล้วเทสเดียวเลย โอ้โหผ่านผ่านผ่าน ผ่านเลยไปดู แนวเชือก โอ้โหขึ้นชันมาก โอ้ขึ้นไปแล้ว น้องส้มจี๊ด110 เซนติเมตร จับซัดเนี่ย โอ้โหขึ้นชันมาก โอ้โหขึ้นชันมาก ลมไม่เสมอ โอ้สมดุลได้เลยอย่างงี้ ผ่านผ่านอย่างงี้ผ่านเลย ผ่านผ่านสมดุลได้ ผ่านครับผ่าน โอ้โหผ่านผ่าน วันนี้ลมดีมากครับผมวันที่8 สิงหา 66ครับ กำลังจะออกไปเทสว่าวครับผม น้องส้มจี๊ดกับน้องทองขนาด1.10 เมตรเท่ากันครับ สโน หัวขี้สูตร แฝดคนละสีครับแฝดคนละสี วันนี้ลมดีมากครับผมตอนนี้อยู่ที่สนามเทสว่าวครับ มาคนเดียวครับผม ไม่มีคนส่งให้ฮะวันนี้เดี๋ยวจะจับซัดเลยครับ เดี๋ยวจะจับซัดเลย ลงไปแล้วครับน้องส้มจี๊ด110 เซนติเมตร จับซัดเลยฮะ มาคนเดียวไม่มีคนส่งให้ โอ้โหขึ้นชันมาก โอ้โหผ่านผ่านผ่าน ทีเดียวผ่านเลย สายสวยด้วย ผ่านครับผ่านโอ้ขึ้นชันมากเลย น้องส้มจี๊ด110 เซนติเมตร มาคนเดียวจับซัดเลยครับ ซัดทีเดียวติดลมเลยฮะ โอ้โหสนุกลั่นๆ โอ้โห ขึ้นดีมากตัวนี้ใครได้ไปนี่คุ้มมากเลยฮะ ไม่ผิดหวังครับสู้ลมแรงได้ สนูลั่นดีมาก110 เซนติเมตร โอ้โหดูยอดไม้ ลมแรงมาก ลมแรงมาก สู้ลมได้ โอเคผ่านครับผ่าน